สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวโน้ต ตัวโน้ตคือสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนหน่วยเสียงและ จังหวะของดนตรี มีชื่อเรียกและค่าแตกต่างกันไปตามรูปร่างลักษณะดังนี้นะครับ ลักษณะของตัวโน้ต โน้ตตัวกลม ลักษณะคล้ายๆกับ เลข0หรือว่าตัว O นะครับ ชื่อไทยเรียกว่า ตัวกลม ชื่ออเมริกันคือ whole note อัตราความยาวของเสียงยาวที่สุด ค่าของตัวโน้ตก็คือ1นะครับ ต่อไปโน้ตตัวขาว มีลักษณะของตัวโน้ตคล้ายๆกับโน้ตตัวกลมตรงนี้นะครับแต่เพิ่มหางขึ้นมา ชื่อไทยคือตัวขาว ชื่ออเมริกันคือ half note มีอัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมนะครับ ค่าของตัวโน้ตก็คือเศษ1/2ก็หมายความว่า โน้ตตัวขาว2ตัวจะเท่ากับโน้ตตัวกลมอยู่1ตัวนะครับ ต่อไปโน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำมีลักษณะคล้ายๆกับโน้ตตัวขาว แตกต่างกันตรงที่โน้ตตัวดำนะครับข้างในตัวโน้ตจะทึบนะครับ ก็เลยเรียกว่าโน้ตตัวดำ ชื่ออเมริกันคือ quarter note มีความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาว ค่าของตัวโน้ตก็คือเศษ1/4ครับ ก็หมายความว่าโน้ตตัวดำ4ตัวนะครับจะเท่ากับโน้ตตัวกลมอยู่1ตัวตรงนี้นะครับ และโน้ตตัวดำเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาวคือมีตัวขาว1ตัว จะเท่ากับโน้ตตัวดำอยู่2ตัวนะครับ ต่อไปโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นครับ มีลักษณะคล้ายๆกับโน้ตตัวดำเหมือนกัน แต่จะเพิ่มเข้ามาก็คือจะมีชายธง เพิ่มขึ้นมา1ตัวนะครับ เรียกว่าโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น ชื่ออเมริกันก็คือ eighth note มี อัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำ มีค่าเท่ากับเศษ1/8นะครับก็หมายความว่าโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น8ตัวเท่ากับโน้ตตัวกลม ตรงนี้นะครับ1ตัว แล้วก็โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น2ตัว มีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำอยู่1ตัวนะครับเพราะว่า โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำนะครับตรงนี้ ต่อไปโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นมีลักษณะคล้ายๆกับโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นแต่มีชายธง เพิ่มเข้ามานะครับเป็น2ตัว จึงเรียกว่าโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้น ชื่ออเมริกันก็คือ 16 โน้ต มีอัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน16นะครับก็คือ มีโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นอยู่16ตัวถึงจะเท่ากับโน้ตตัวกลม1ตัวนะครับ จากตรงนี้เราสามารถเขียนเป็นแผนผังการกระจายค่าของตัวโน้ตได้ดังนี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าโน้ตตัวกลมนะครับทบทวนกันหน่อย โน้ตตัวกลม1ตัว เท่ากับโน้ตตัวขาวอยู่2ตัวนะครับตรงนี้ เพราะว่าโน้ตตัวขาวเป็นครึ่งหนึ่งของมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลม1ตัว มีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำอยู่4ตัวนะครับตรงนี้ โน้ตตัวกลม1ตัวมีค่าเท่ากับโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นอยู่8ตัวนะครับ และโน้ตตัวกลม1ตัวมีค่าเท่ากับ โน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นอยู่16ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ครบนะครับ ถ้ามาดูความสัมพันธ์นะครับโน้ตตัวกลม1ตัวเท่ากับโน้ตตัวขาวซึ่งมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมนะครับ ต่อไป โน้ตตัวขาวนะครับ1ตัว เท่ากับโน้ตตัวดำเป็น อยู่2ตัวนะครับเพราะว่าโน้ตตัวดำเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาว แล้วก็โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับอันนี้คือแผนผังการกระจายค่าของตัวโน้ต เมื่อเราทราบลักษณะของตัวโน้ตและค่าต่างๆแล้วนะครับเรามาดูตัวหยุดบ้างนะครับตัวหยุดนะครับ เรียกว่า rest คือเครื่องหมายพักเสียงหรือเครื่องหมายที่ทำให้เสียงเงียบหรือหยุดชั่วคราว แล้วแต่จังหวะนะครับ ซึ่งจังหวะยังคงดำเนินต่อไป จะหยุดนานเท่าใดนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวหยุดและอัตราความยาวของตัวหยุดนะครับ เรามาดูลักษณะของตัวหยุด ตัวหยุดตัวกลม มีลักษณะคล้ายๆกับ เส้น ขีดหนึ่งเส้นนะครับแล้วมีกล่องทึบสีดำอยู่ด้านล่างนะครับ เรียกว่าตัวหยุดตัวกลมชื่ออเมริกันคือ bow rest อัตราความยาวนะครับเท่ากับ ตัวโน้ตตัวกลมนะครับทั้งอัตราความยาวของเสียงและก็ค่าของตัวหยุดแต่แตกต่างกันตรงที่ ถ้าเป็นตัวโน้ต เราจะ บรรเลงโน้ตตัวนั้นนะครับให้มีความยาว เท่ากับค่าของตัวโน้ตนั้นๆแต่หากเป็นตัวหยุดนะครับเราจะพักเสียงให้เท่ากับค่าของตัวหยุดนั้นๆนะครับ ต่อไปลักษณะของตัวหยุดตัวขาวนะครับ มีลักษณะเป็นเส้นขีดและมีกล่องทึบสีดำอยู่ข้างบนนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเป็นตัวหยุดตัวกลม กล่องทึบสีดำจะอยู่ด้านล่าง ถ้าเป็นตัวหยุดตัวขาวกล่องทึบสีดำอยู่ข้างบนนะครับ เรียกว่าตัวหยุดตัวขาว ชื่ออเมริกันคือ half rest อัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของตัวหยุดตัวกลมนะครับ ค่าของตัวหยุดก็คือเศษ1ส่วน2นะครับ ตัวดำมีลักษณะคล้ายๆกับเลข3นะครับ เรียกว่าตัวหยุดตัวดำ ชื่ออเมริกันคือ quarter rest มีอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของตัวหยุดตัวขาวนะครับ มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4ตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ เรียกว่าตัวเขบ็ต1ชั้น ชื่ออเมริกันคือ eight rest มีอัตราความยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวหยุดตัวดำนะครับ มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน8ตัวหยุดตัวเขบ็ต2ชั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่ออเมริกันคือ 16 rest มีอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับ มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน16ซึ่งเราสามารถมาเขียนแผนผังการกระจายค่าของตัวหยุดได้ดังนี้นะครับ ตัวหยุดตัวกลมนะครับ ที่มีกล่องทึบอยู่ด้านล่างนะครับ จะกระจายค่าได้เป็นตัวหยุดตัวขาวอยู่2ตัวนะครับ ตรงนี้ และได้ตัวหยุดตัวดำอยู่4ตัวนะครับ และได้ตัวหยุดตัวเขบ็ต1ชั้นอยู่8ตัวนะครับ และมีค่าเท่ากับตัวหยุดตัวเขบ็ต2ชั้นอยู่16ตัวนะครับ อันนี้คือการกระจายค่าของตัวหยุดครับ ซึ่งตัวโน้ตและตัวหยุด จะมีรูปร่างและความสัมพันธ์กันดังนี้นะครับ บทต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบรรทัด5เส้นต่อไปนะครับ นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ